ในเมื่อมีกฎหมายอยู่แล้วนะครับ กฎหมายให้อำนาจหน้าที่ อยู่ แล้วก็ One Map ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการแก้ปัญหา แล้วก็มีโครงสร้างที่ชัดเจนทั้งในระดับชาติ แล้วก็จะต้องในระดับหน่วยงานที่รับผิดชอบที่ดินในแต่ละประเภทที่ดิน ก็ต้องไปตั้งอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้น ว่าจะต้องไปตั้งโครงสร้างองค์กรให้สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ ในหลักก็คือว่าถ้าประชาชนนั้นได้ประโยชน์จากแนวเขตที่ทับซ้อนก็จะต้องให้ราษฎรได้สิทธิ์ต่อไป ไม่ได้ไปทำให้ราษฎรเสียสิทธิ์ ส่วน จะแก้ปัญหาแนวเขต เบ็ดเสร็จได้อย่างไร ก็ต้องไปแก้ปัญหาโดยใช้ แผนที่แนบท้ายกฤษฎีกาฉบับใหม่ที่จะต้องมีข้อตกลงระหว่างหน่วยงานว่า หน่วยงาน หนึ่งแผนที่นะครับไม่มีการทับซ้อนกัน ถ้ามีการทับซ้อนกันก็ต้องมีการตกลงกันว่าหน่วยงานใดที่จะ ถอยออกจากเส้นทับซ้อนนั้นนะครับ
One Map ช่วยแก้ไขปัญหาได้ในระดับเชิงนโยบายนะคะว่าเห็นภาพชัดเจนว่าที่ดินเนี้ยเป็นของใครนะคะเราจะยึดเส้นไหน แต่สิ่งที่สำคัญนะคะในการจะแก้ได้จริงๆก็คือข้อตกลงค่ะว่าพื้นที่ตรงนั้นถ้ามันทับซ้อนแล้ว One Map มาแล้วเนี่ย แต่ละหน่วยที่เป็นเจ้าของพื้นที่จะยินยอมรับ One Map นั้นหรือไม่นะคะประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างของกรมเราเนี่ยนะคะใช้จะมีแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกานะคะ ตรงนี้ ถ้าเกิดเมื่อ One Map มาแล้วพื้นที่เราลดลงหรือเพิ่มขึ้นเราก็ต้องไปแก้ไขแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกาค่ะให้ชัดเจนนะคะว่าอยู่ที่บริเวณไหนแล้วก็มาตราส่วนที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยมันครอบคลุมยังไงถ้าความชัดเจนตรงนี้มันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะแก้ปัญหาได้ค่ะ
One Map นี้ ปัจจุบันก็อยู่ภายใต้พรบคทชแล้วคทชนี้เป็นกฎหมายเชิงนโยบาย นะไม่ใช่กฎหมายเชิงปฏิบัติ แล้วก็ท่านจะเห็นว่า One Map ไปอยู่ในคทชแต่เพิ่มหน้าที่นะ เดิมอยู่ภายใต้ นโยบายที่ยังไม่เข้าสู่คทชเนี่ย อันนั้นแค่ไปปรับเส้น อำนาจหน้าที่แต่ตัวใหม่ที่ภายใต้อนุเนี่ย เราเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งหน้าที่นะก็คือต้องช่วยเหลือด้วยมีการเยียวยาด้วย มันเพิ่มอีกหนึ่งหน้าที่เพราะเส้น One Map แม้เป็นการแก้ไขสองส่วนราชการก็จริง พอแก้ไขเสร็จเนี่ยผู้ได้รับผลกระทบก็คือตัวราษฎร ทั้งคนได้รับผลกระทบเชิงบวกกับเชิงลบเช่น เมื่อ One Map เสร็จแล้วอุทยานได้เส้นเลยมันก็มีทั้งกลุ่มที่จากเดิมที่เคยอยู่ในอุทยานมาอยู่ในอุทยาน นะ หรือกลุ่มที่จากเดิมเคยอยู่ในอุทยานแต่หลุดจากอุทยาน หน้าที่ One Map จึงเพิ่มมา ปักเส้นและช่วยเหลือ เพราะนั้นแล้ว One Map เนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงเพราะรับทราบมาช้านโยบายเนี่ยเดี๋ยวท่านนายก ที่จริงหัวหน้า One Map คือนายกอ่ะ ท่านก็คงเรียกประชุมไวๆเนี่ยประชุมเสร็จก็คงต้องแบ่งเป็นคณะทำงาน แล้วก็สิ่งที่เขาจะเดินต่อไปก็คงไม่ประกาศพร้อมกันทั่วประเทศอันไหนเสร็จก่อนประกาศก่อน